สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่เลี้ยงงัวสไตล์ไทยบ้านครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผม บ่ได้ไปไสครับอยู่คอกงัวนี่แหละครับผมเดี๋ยว มื้อนี้เฮาสิมาเว้าจาภาษาคนเลี้ยงงัวกันครับ ผมสิมาตอบคำถามพี่น้องเฮานะครับที่ โทรศัพท์เข้ามา Facebook เข้ามา LINE เข้ามานะครับผม เกี่ยวกับปัญหา เดิมๆนะครับคือ งัวผสมติดยากงัวผสมบ่ติด แล้วก็ สังเกตงัวเป็นสัดเวลาจับสัดงัวเวลาผสมเทียมที่เหมาะสมที่มีโอกาส ติดสูงนะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาตอบคำถามพี่น้องนะครับ ว่าสิมีแนวทางแนะนำพี่น้องจังไดครับ ครับ ก็มีพี่น้องเฮาหลายท่านนะครับผมโทรเข้ามาทุกมื้อนะครับสอบถามว่า งัวมีน้ำเมือกใสไหลออกแล้ว ตอนเช้าเนี่ย สีผสมตอนใดสีผสมมื้อแลงนี่ได้บ่ จังซี่ครับผม เบื้องต้นนะครับพี่น้อง เฮามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า งัวเฮา เป็นสัตว์อยู่จักมื้อกี่วันครับ ผมกะ สอบถามพี่น้องกลับไปนะครับผม แต่พี่น้องเฮาส่วนใหญ่สิเข้าใจผิดครับว่า18หรือว่า21มื้อที่ตอบผมมาแบบนี้ครับแต่ว่าบ่แม่นครับคือ ผมอยากให้เข้าใจจังซี่ครับคือ ในช่วงเวลา18ถึง21มื้อเนี่ย มันสิเป็นรอบสัด ของงัว1รอบนะครับผม แล้วแต่ว่างัวตัวใดมันสิมีระยะเป็นสัด18ถึง21มื้อเนี่ย แล้วแต่มันสิขึ้นช่วงใดจังซี่ไหมครับ แต่ว่าไอ้คำถามที่ผมบอกว่าเคยสังเกตบ่งัวเฮาเป็นสัดอยู่จักมื้อเนี่ยจังซี่ครับความหมายของผมก็คือว่าหลังจาก ครบ18หรือว่า21มื้อแล้วเนี่ยงัวเฮาเริ่มมีอาการเป็นสัดมาเนาะครับเนาะสมมุติว่าน้ำเมือกไหลจังซี่ครับ แล้วพี่น้องเฮาเคยสังเกตบ่ครับว่า น้ำเมือกงัวเนี่ย ไหลอยู่จักมื้อ มื้อแรกไหลบ่มื้อสองไหลบ่มื้อสามไหลบ่ อาการงัวหลังจากไหลแล้วมีอาการฮ้องขึ้นโคมเนี่ยอยู่จักมื้อจังซี่ครับ1 2 3จังซี่ นี่ครับ งัวทุกมื้อนี่นะครับมันสิเป็นสัดอยู่ประมาณ3มื้อ4มื้อนะครับผม มันเป็นสัดยาวนะครับ ทุกมื้อนี่ครับเพราะว่ามันบ่คือสมัยแต่ก่อนครับเพราะว่าอาหารการกินอาหารเสริมต่างๆมันได้เข้ามาการกินมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ มีการพัฒนาสายพันธุ์ลูกผสมเลือดผสมกันข้ามสายพันธุ์ทั้งทีครับผมมันก็เฮ็ดให้ฮอร์โมนในร่างกายงัวเปลี่ยนไประยะการเป็นสัดมันก็เลย อาจสิส่งผลถึงว่ายาวขึ้นนะครับ จากสมัยก่อนนะครับอาจจะเป็นสัดปุ๊บเช้ามื้อแลงผสม เช้ามื้อแลงผสมหรือว่าแลงผสมเช้าจังซี่ครับผม แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่างัวบางโตนะครับ พี่น้องมันก็บ่คือกันหมดนะครับ บางโตมันก็สิเป็นสัด มื้อเดียวสองมื้อจังซี่ครับ ก่อนสิ โทรฮ้องหมอเพิ่นมาผสมเทียมนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเนี่ย สังเกตดีๆครับ ตามที่ผมบอกบ่ต้องใจร้อนครับใจเย็นๆ มันเป็นสัตว์มารอบแรกเนี่ย ให้เบิ่งงัวเฮาก่อนครับ ผมว่าอย่างที่ผมบอก มันเริ่มน้ำเมือกออก ตอนนี้ แล้วเริ่มไปมีอาการฮ้อง ตอนใดเริ่มมีอาการขึ้นขี้ไหลโคมหมู่ตอนใดจังซี่ครับ ต้องให้มันผ่านอาการหมู่นี้ไปก่อนนะครับ จนมันนิ่งแล้วเริ่มอาการหมู่นี้หยุดไปแล้ว ถึงโทรนัดหมอ ในเย็นวันนั้นนะครับ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ พี่น้อง คือตามทฤษฎีเพิ่นนี่ก็คือ16ถึง18 ชั่วโมงครับ แต่ว่าอันนั้นก็คือทฤษฎีครับ งัวตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเฮาก็ต้องมาสังเกตงัวเฮาคือ หลังจากมันนิ่งแล้วนี่อย่างน้อยนี่6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ผมให้นัดช่วงเวลาหมอเพิ่นมาครับ ผม นี่แหละครับผมคือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมเทียมที่มีโอกาสติดสูงครับ พี่น้อง ผสมติดยาก จับสัดเวลาบ่ถูก ครับผมงัวแต่ละตัวมันก็เปลี่ยนไป ทฤษฎีต่างๆก็ มันต้องใช้ทั้งทฤษฎีและก็หน้างานจริงครับ ที่เฮาเห็นจริงทุกมื้องัวเฮานี่ครับผม มันมีการพัฒนาไปแล้วครับ มันเปลี่ยนไปเฮาก็ต้องตามมันให้ทันนะครับผม แล้วบ้านนี้ การจับสัดนี่พี่น้อง ก่อนอื่นนี่เฮาต้องฮู้ว่า งัวเฮา เป็นสัดจักมื้ออย่างที่ผมบอกหลังจากที่มันครบรอบ 18ถึง21 มื้อแล้วเนี่ยมันเริ่มน้ำเมือกไหลมาเนี่ยเฮาต้องมาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ เบื้องต้นนะ บางคนก็เป็นมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อจังซี่ครับ จังซี่ น้ำเมือกไหลเช้ามื้อนี้นะครับ สมมุติว่าน้ำเมือกไหลเช้ามื้อนี้ แล้วบัดนี้ช่วงเที่ยงมาก็มีอาการฮ้องบ่ายมามีการขึ้นโคม เฮาสังเกตตัวนี้นะครับ ว่ามันสิเป็นอยู่จักมื้อสมมุติว่าเป็นสุดมื้อมื้อนี้ยังบ่ทันได้เซาเนาะครับบ่ทันนิ่งข้ามไปมื้ออื่น ก็ยังเป็นอยู่ครับเช้ามาก็ยังไหลขี้ขึ้นโคมเนี่ย ก็ยังบ่ทันนิ่ง เฮาก็ต้องปล่อยมันนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ เฮาไปสังเกตว่า มื้อใดที่มันนิ่ง คือ หมายถึงว่า มันบ่ฮ้องแล้ว เริ่มสิกินหญ้าปกติ เริ่มสิบ่ไล่ขี้หมูแล้วจังซี่นะครับ อันนั้นคือเริ่ม งัวเริ่มนิ่ง อาการของงัวเริ่มนิ่งนะครับ แล้วจังหวะนี้แหละครับ พี่น้อง สมมุติว่ามันนิ่งตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายจังซี่นะครับเฮาสามารถนัดหมอมาได้ ตอนแลงครับ มาผสมครับผม หลังจากมันเริ่มนิ่งนะครับ พี่น้อง มันถึงจะเป็นเวลาสัตว์เป็นสัตว์ที่แท้จริงของมันในขั้นตอนการผสมเทียมนะครับ จังหวะนี้สิเป็นจังหวะที่มีโอกาสผสมเทียมติดสูงนะครับ ให้งัวเฮานิ่งก่อนนะครับทำความเข้าใจกับงัวเฮาก่อนนะครับผม ถ้างัวเฮานิ่งแล้วเฮาก็นัดหมอมาเลยครับมื้อแลงยามมื้อแลงพุ่นละสิผสมครับผม นี่คือความหมายของผมนะครับ ที่ผมถามพี่น้องเขาว่า งัวเป็นสัตว์อยู่จักมื้อจังซี่นะครับ แล้วปัญหาการผสมบ่ค่อยติดเนี่ยมันก็เลยหลายครับผม เพราะว่า ปัจจัยหลักๆเลยก็คือว่า เจ้าของงัวเองเนี่ยจับสัตว์บ่ถูกจับสัตว์ บ่คล้ายๆกับว่าบ่ได้สังเกตงัวเจ้าของจังซี่ครับบ่ได้สังเกตคักเห็นว่ามันมีอาการน้ำเมือกไหลเป็นสัตว์แล้วเพศบวมแล้วนี่ก็โทรหมอมาเลยจังซี่ครับภายในวันนั้นเลยครับผม มันเป็นจังซี่ครับปัญหามันก็เลยว่างัวผสมติดยาก พอเฮาผสมไป เที่ยหนึ่งสองเที่ยสามเที่ยมันบ่ติดเนี่ยมันก็ต้องมีผลกับระบบสืบพันธุ์มดลูกมันอยู่ครับผมเพราะว่าเฮาล่วง บางทีความสะอาดจังซี่ครับผมมันก็อาจสิเฮ็ดให้มดลูกอักเสบ มีมานำครับแต่ว่าถ้ามัน ถึงว่าตัวใดมันสมบูรณ์ดี หมอเพิ่น ความสะอาดดีมันก็บ่มีปัญหาดอกครับผมเพราะแต่จังใดก็ผสมเทียมเนี่ยมันก็ความสะอาด ก็ยัง การรักษาความสะอาดเนี่ย ดีกว่าผสมเอาตัวใส่อยู่ครับผมคือมันเฮาป้องกันได้เนาะครับเนาะ จังซี่นะครับผม นี่แหละครับ คือเบื้องต้นผมก็อยากให้พี่ให้น้องเฮา ทำความเข้าใจก่อนครับกับงัวเฮา ว่า อาการของงัวเฮาเนี่ยมันเป็นอยู่จักมื้อหลังจากที่ครบรอบมันแล้ว ที่มันมีอาการให้เราเห็นต่างๆเนี่ยแล้ว มันไปตกไข่มื้อใดไข่ตกจังซี่ครับเพราะว่าถ้ามันเป็นสัตว์แล้วเฮาบ่ได้ผสมเนี่ยมันจะ ไข่มันจะตกนะครับ ไข่ตกนี่ก็มีลักษณะต่างๆครับว่าจะเฮาอาจสิเห็นเป็น เลือดนะครับผมเลือดซึมอยู่ที่จิ๋มมันนะครับผมเป็นเลือดออกมาอันนี้ครับบางตัวก็อาจสิเป็นน้ำเมือกเหนียวๆ เป็นสีน้ำตาลนะครับเหนียวๆติดก้นอยู่จังซี่ครับหลังจากงัวเป็นสัตว์แล้วบ่ได้ผสมมันก็สิไข่ตกมันที่มีมาลักษณะนี้ครับอยากให้พี่น้องเฮานี่ สังเกตงัวดีๆก่อนครับว่าช่วงระยะก่อนถึงไข่ตกนี่มันจักมื้อครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาเข้าใจใน เวลางัวเวลาที่ควรที่จะผสมเทียมตอนใดนะครับมีโอกาสติดสูง ถ้าเฮาเข้าใจแล้วเนี่ยเฮาก็สามารถจับสัตว์งัวเฮาได้ซึ่งตัวนี้ได้แล้วตัวอื่นมันก็บ่ต่างกันครับคือกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเฮาสามารถนัดหมอมาได้อย่างถูกต้องถูกเวลาครับเพื่อลด ความเสี่ยงในการผสมบ่ติดแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าเฮานะครับผมคือรอบเดียวให้มันติดเลยจังซี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ข้อสังเกตอย่างต่างๆนะครับ ที่ผมได้ สังเกตมาได้ ถ้าเฮ็ดมาผ่านมาเนี่ยก็เอามาแนะนำให้พี่ให้น้องมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวเฮาเนาะครับเนาะไผก็อยากได้ลูกงัวได้มาไผก็อยากได้งัวแม่มาแล้วก็อยากผสมให้มันติดเอาพอดีๆเนาะซอยกันพัฒนาครับพี่น้อง นะครับ เป็นประโยชน์อยู่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ เสียมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับพี่น้องสงสัยอย่างมีปัญหาอย่างก็สอบถามกันมาได้คือเก่าครับผม ถ้าผมตอบตรงนั้นให้เลยได้เลยก็สิตอบตรงนั้นให้ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ Facebook หรือไลน์คือเก่านะครับผมพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม